สวัสดีครับ วันนี้แนะนำหนังใหม่ประจำสัปดาห์ครับ มีหลายเรื่องหลายรสชาติ สยองขวัญ แอคชั่น เริ่มกันด้วยที่หลานม่าครับ หนังไทยน้ำดี ของ GDS ครับ ตอนนี้โกยเงินที่บ้านเราไป 200 ล้านบาทแล้วครับ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครอบครัว และมาถึงหนังเรื่อง Civil War ครับ วิบัติสมรภูมิเมืองเดือด หนังของอเล็ก การ์แลนด์ เล่าเรื่องผ่านนักข่าวอย่างคริสเตน ดันส์จากนางเอกสไปเดอร์แมนภาคแรกครับ หนังจะเป็นสงครามกลางเมืองในสหรัฐ มาถึง Ghostbuster ครับ ภาคใหม่ หนังรวม 2 เจนด้วยกันครับ เจนใหม่กับเจนเก่ามาร่วมมือกันปกป้องเมือง ที่ถูกปีศาจน้ำแข็งปกคลุมครับ ในโรงภาพยนตร์และกำลังฉายอยู่ตอนนี้ครับ Godzilla X Kong ก็ยังอยู่นะครับ The New Empire ใครที่ยังไม่ดูก็ไปเก็บตกกันได้ครับ ในโรงภาพยนตร์ ท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ